วันนี้ข้ามหุดค่อยกับเนิ่งที่คังวลกับการเล่นแอปพลังคชันของฉันด้วยนอร์ดิธปูกวัยท์มีไปหากับสามีฟราขวามีชพปปูดละขวามรู้สึกทางเอซัลิงมาฟบกันตนีลีสวัสดีค่ะผู้อำนวยการประจำเดือนของฉันไม่ปกติมาตั้งแต่ปีที่แล้วและตอนนี้ฉันคิดว่าฉันกำลังเข้าสู่วยหมดประจำเดือนเมื่อเข้าสู่วยหมดประจำเดือนฉันรู้สึกเหมือนสูญเสียความรู้สึกบางอย่างขณะมีเพศสัมพันธ์และมันเจ็บปวดเป็นเพราะวัยหมดประจำเดือนจริงๆหรือ

ใช่คราวที่แล้วฉันไม่ได้เตรียมใจและพยายามมีแซกดังนั้นมันจึงเจ็บฉันเจ็บปวดมากจนเริ่มอีกเลี่ยงแซกและเป็นผลให้ฉันเริ่มทะเลาะกับสามีบ่อยขึ้นเฮสกันทำตัวประชามิเในรูสกดีมไอเชลทันมีกมเออฉันไม่เคยใช้เจลลอลื่นมาก่อนเลยพอฉันสอดมันเข้าไปก็ปกติดีฉันไม่คิดว่ามันจะทําให้ฉันถึงจุดสุดยอดหรืออะไรประมาณนั้นนะ เอลวกคไอเมีคิมีประสบการณ์ทังชุดสุดดีอย่างกระทิงเกลียห์รสามีคองคุมีนวมมาชาหลังกรว่าเอลชบักความสัมพันธ์อย่างรุดรเว่เรคุณคิดว่าการชบบความสัมพันธ์อย่างรุดรวชังไก้ควยหรใช่ค่ะจริงค่ะมีหลายครั้งที่ฉันไม่อยากทำเลยแต่ฉันจะลองเริ่มดูตอนนี้คะฉันควรเริ่มจากอะไรดีฉันอยากสัมผัสประสบการณ์ถึงจุดสุดยอดเหมือนกันค่ะ चनाय न मै खुन सम ख्वाम खृकहा खुं तुकार मि खम संफं थिदि कपसा मि सिंह सम खुवै तुम रू स्वैक् थ्वै सिंघ तिखुन स्वे खुन तुंग फुं खम रू स्वे खुन अंकार थुए छुत सुदी डि खुम्बक स्पथाम खुंत अंकार विविप एपुंतवे लुवे थी दिमाक्सम हरप खुन विविभ क्रातुनेसाथैलमीप स्पथका अक्रतुम प्रसाद संफस् या खिद्वाथुक यांगाइद्रभ कारे कैखेफियंका रब कार रक्सा फुक कार समेर छवा मैं खरेला इचे चल रख कुंतं प्लुक प्रसाद संफस कं कुन हा ख्वाम सुक्तांग एफ सेफिम खुएं ख्वाम संफंत क खुरक चली खुएने ल खम फाप इवित चली खुएने चंकान ए इचे अपने रुए नंतरम दा थि ख्वाम सुक्तांग एफ छि अलंग मुए आइकल थुएंग वे हम द प्रचमे दुए न यांगर ता मी विथि थि छि आछना आइ दे लहनुएंग इनन खुए we we ba hak hung ka ngule ki kam kwam suk ta gep steel dong a chep kwam khiti di ti chap ru exa fu cheu chai kep khun